คลิปนี้ไม่มีสาระ คลิปนี้ขายของ บอกตรงๆว่าคลิปนี้ขายของพี่น้องเป็นหลินซานหรือม่วงเจริญ ที่เอามาปลูกไว้บ้านแม่ยายใช้เวลาในการปลูกหนึ่งปีนะ นี่คือบรรดาหลินซานหรือม่วงเจริญที่ ขุดขึ้นมาแล้วเตรียมพร้อมจำหน่ายนะพี่น้องนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf คิดถึงเช่นไหม ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงเลยพี่น้อง ส่งเนินบ้านผมฝนตกน้ำท่วม เอ่อนา น้ำท่วมนา ตะโกก็ขุดไม่ได้หรอกคงอีกนานหลายเดือนนะกว่าน้ำจะลดแล้วก็ ไอ้ที่เป็นป่าอะไรเนี่ยมันก็อิ่มน้ำเป็นดินทราย วันนี้เลยมาขุดพามาดู ที่สวนบ้านแม่ยายมาขุดเนี่ยต้น หลินซานหรือม่วงเจริญเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับพี่น้องเป็นหลินซานหรือม่วงเจริญ ที่เอามาปลูกไว้บ้านแม่ยายใช้เวลาในการปลูกหนึ่งปีนะ จากกิ่งตอนที่เคยขายให้พี่น้องในราคากิ่งละ แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละอันไหนเหลือพี่น้องซื้อจากปีที่แล้วอ่ะผมก็ขนมาลงมาปลูกทำขนาดหลินซานเนี่ย ลงดินอย่างเงี้ยจะโตเร็วนะพี่น้องปีเดียว นี่ขนาดปลูกแบบในกระถางนะ คือผมปลูกใส่กระถางก่อนใส่กระถางแปดนิ้ว ใช้ดินใบก้ามปูอะไรอ่ะเราก็ปลูกไว้บ้าน พอที่แปลงนี้มันว่างเมื่อก่อนผมปลูกเพมหน้านะพอพอมันว่างผมก็ขนพวกนี้มาลงปลูกปลูกแทนเวลาหนึ่งปี ดินเขตนี้เป็นดินทรายนะพี่น้องเนี่ย ดังนั้นถ้าปลูก ถ้าเป็นดินเหนียวดินดำอย่างบ้านผมนะเราถอดออกจากกระถางแล้วปลูกอ่ะ มันจะโตโตเร็วกว่านี้อีกนะ เอ่อหมายถึงว่าเป็นดินร่วนซุยนะพี่น้องนะ เรานี่มันก็จะ สะดวกในการขุด เป็นตุ้ม เราไม้จะโตเร็วเพราะมันไม่ติดกระถางอย่างต้นเนี่ย แกลนกว่าเขา มารุ่นเดียวกันนะพี่น้อง ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไม้ที่ปลูกไว้ในกระถางแล้วมาลงดินอีกทีนึงเนี่ย เห็นขอบกระถางอยู่เนี่ย เนี่ย รากมันออกไม่ได้ไง เนี่ย ข้อเสียของมันแต่ข้อดีที่ทำไมว่า ต้องปลูกในกระถางถึงเอาลงดิน ข้อดีของมันคือ เวลาขุดแล้วตุ้มมันไม่แตกอย่างที่บอกว่าบ้านแม่ยายผมเนี่ยมันเป็นดินทรายอย่างเงี้ยเป็นดินทรายละเอียดเลย เนี่ยถ้าคราวนี้พอขุดแล้ว ตุ้มมันจะแตกง่ายมากเลย เหมือนที่ผมขุดเพมหน้าไปส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อยได้เป็นตุ้มไปได้เท่าไหร่หรอกนอก ยิ่งถ้าฝนตกอย่างนี้นะนี่ตอนนี้หกโมงกว่าๆฝนตก ก็ แต่มันก็มันมันก็โตเร็วกว่าอยู่บ้านผมนะรุ่นดินรุ่นเดียวกันที่ผมเอาไว้เตรียมขายอะ่ะยังไม่ได้พอครึ่งหนึ่งของพวกนี้เลยนะ นี่ผมก็จะงัดไปนี่รอยงัดไปแล้ว ยี่สิบต้นคนไหนสนใจก็ทักมาซื้อได้นะพี่น้องนะที่ Facebook Korat Bonsai Farm Kbf หรือว่าเพจสวน Korat Bonsai Farm Kbf เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะงัด ไม่ใช่งัดอะ ขุดจะคัดเอาต้นใหญ่ๆสวยๆให้พี่น้องเลย ก็มี เอ่อเล็กน้อยก็ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ส่วนมากจะอยู่ไซส์นี้จะอยู่หกเจ็ดร้อยนะเพราะมันใหญ่ เอาไปก็เข่าลวดทำฟอร์มได้เลยพี่น้องเนี่ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะงัดต้นนี้ให้ดูนะจะขุดอันนี้ขึ้นให้ดู นี่ ก็ จะออกตัวขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อบางท่านบอกมาว่าตาลายแต่เขียวเอ้ยเพราะว่า ผมอะถ่ายคนเดียวแล้วคนนี้ก็มือก็ใช้เซลฟี่เนาะผมไม่ได้มีกล้องมีอะไร อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันวิพิจารณาทรงกัน เห็นไหม นี่ที่ผมบอก ปลูกใส่กระถาง นี่ถ้าเป็นนี่ ไม่ใส่กระถางไว้อย่างนี้นะ มันจะ ตุ้มแตกเพราะอย่างที่บอกว่าเขตเขตเนี่ยเป็นดินทราย นี่ผมใส่กระถางมาปลูก ถม ขายวิชาหากิน <laughs> นี่ดูความใหญ่ของมัน นี่สูงประมาณ ห้าสิบเซนพุ่มกว้างประมาณ หกสิบ ก็ สุดแขนเขียวอ่ะพี่น้องก็เจ็ดร้อยเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ เอาไปตอนกิ่งก็ ต้นหนึ่งก็ได้สี่ห้ากิ่งถ้าขายกิ่งละร้อยก็ได้เฉพาะค่ากิ่งก็ได้กิ่งละร้อยแล้วนะพี่น้องนะ เออ คนไหนจะเอาไปเลี้ยงทำขนาดต่อ ก็ ก็ได้นะ เอาไปปลูก ถ้ามีพื้นที่หรือมีกระถางใจ เอาไปถอดกระถางออกแล้วปลูกเนี่ย เอาไปมันก็จะ เหลืองๆหน่อยนึงแหละเพราะว่าเราก็ มันก็เหมือนกับไม้ที่เราไป คูจากธรรมชาติแล้วเราไปตัดรากไว้เนี่ยแต่อันนี้มันก็มีดินมีอะไรอย่างงี้นะ มันไม่ตายแล้วพี่น้อง เนี่ยเอาไปตอน คนไหนที่ชอบแบบเอาไปขยายพันธุ์ก่อน นี่แล้วคนไหนอยากไปทำบอนไซเลยก็ได้นะ นี่ ลองพิจารณาทรงดูเราก็ต้อง เอ่อมีจินตนาการเหมือนกัน ขุดไม้ธรรมชาติอะพี่น้อง ว่าเออกิ่งนี้ถ้าเราเข้าลวดช่วยมันจะลงไป ไปปิดช่วงนี้นะ เลือกอันนี้ขึ้นมานะให้มันเป็นพุ่มดู กระชับให้มันดู มีฟอร์ม หรือคนไหนไม่ได้ซีเรียสที่จะไปทำ บอนไซ แบบประกวดก็เป็นไม้ เข้าลวดเล่นๆไปหัวหัวไปก็ ดูดูดอก เพราะว่า ไอ้ ม่วงเจริญและหลินซานเนี่ย ใบมันเล็กสวยแล้วก็ดอกสวยดอกสีม่วงขาว เนี่ย ซึ่งที่อยู่บ้านผมนะผมตอนกิ่งขาย อยู่สวนหลังบ้านแม่ผมอะคนไหนดูมาหลายๆคลิปจะเห็นนะ อันนี้ผมมาปลูกเป็นขายอย่างนี้ให้พี่น้องเลย เพราะว่าบางท่านก็ ซื้อเป็นกิ่งตอนอย่างนี้ไป เนี่ย ไปปลูกก็ ปีนึงถึงได้เล่น อันนี้ผมมาขุดขายแบบเอาใจพี่น้องเลยแบบ เอาไปแล้วจะไปทำแม่พันธุ์ จะเอาไปเข้าลวดทำเป็นไม้โครงสร้างเลยก็ได้ ไอเดียผมก็นี่ เห็นไหมกระจายกิ่งเข้าลวด เข้าลวดกระจายกิ่งเปิดหนาไม้ เนี่ยได้ทรงเลยนะพี่น้องนะ เนี่ย แล้วเราก็เข้าลวดช่วย กระจายกิ่งตัดคุมฟอร์มไอ้พวกที่กิ่งยืดๆเหมือนเวลาที่ผมพาไปคูตะโก อ่าแถวบ้าน ก็ได้ละหนึ่งต้น ถ้าเข้าลวดเข้าอะไรใส่กระถางเปลี่ยนกระถางใหม่นะ มันก็พันกว่า <laughs> ก็กำไรอ่ะแต่ผมมันเป็นเกษตรกรเนาะเกษตรกรที่ปลูกขายแต่ผมก็ทำแบบนี้ขายก็ อย่างบอกนะครับสนใจก็ทักมาที่ สวน Korat นะเพจสวน Korat Bonsai Farm Kbf หรือว่า Facebook Korat Bonsai Farm Kbf จะมีทีมแอดมินดูแลคอยตอบ เรานี่ก็มีนี่ กิ่งเพมหน้า นี่ กิ่งเพมหน้าจะเอาเป็นแบบกิ่งเท่านิ้วชี้หรือจะกิ่งเท่าขวดกระทิงแดง ก็มีนะเดี๋ยว เห็นไหมต้นใหญ่ๆนะ ก็จะตัดเป็นท่อนขาย คนไหนอยากได้ก็ สั่งได้เดี๋ยวเวลามีเวลาว่างผมจะมาตัดไป เป็นท่อนขายให้พี่น้องแต่วันนี้ก็ คลิปนี้นะก็ได้ออเดอร์มาประมาณ สิบคนละมั้งคนละ คนละสามสิบท่อนหกสิบท่อนก็สามสิบท่อนสองร้อยห้าสิบบาท ท่อนหนึ่งก็ คืบกว่าก็ไปไปไปตัดออกมาชำได้ คลิปนี้ไม่มีสาระ คลิปนี้ขายของ บอกตรงๆว่าคลิปนี้ขายของพี่น้อง เพราะว่าไม่รู้จะเอาสาระอะไรให้ดู เดี๋ยว คลิปหน้า คลิปหน้าแล้วกันเนาะสาระ เดี๋ยวจะ ไปทำวิธีการ แต่ง เข้าลวดทำฟอร์มไม้ต้นนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวแยกไว้ ไอ้ต้นที่ ขายก็ขายไป เดี๋ยวต้น เดี๋ยวต้นนี้จะขอจะจะขอแฟน เอามาทำคลิปว่า เมื่อไปถึงบ้านแล้ว เราเอาไปเข้าลวดตัดแต่งเข้าทรงยังไงให้มันดูเป็นบอนไซ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆอย่างนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm เดี๋ยวคลิปหน้าเอาต้นนี้ไปเข้าลวดทำฟอร์มกัน ไปว่ามันจะทำบอนไซได้จริงไหม ไปแบบ บอนไว ต้นสวยๆเอาละครับผมสวัสดีครับ อันนี้ต้อง ต้องเอาไปซ่อนเมีย เอาไปซ่อน <laughs> เดี๋ยวจะโดนโดนเอาไปขายก่อนทำคลิป <laughs> นี่คือบรรดาหลินซานหรือม่วงเจริญที่ ขุดขึ้นมาแล้วเตรียมพร้อมจำหน่ายนะพี่น้องนะ ก็จะได้ประมาณนี้